มาดูแคร้งเวฟร้อยยี่ห้ากับโซนิกดามกันนะครับ อันนี้เป็นแคร้งร้อยยี่ห้านะครับ ดามบนนี่นะครับ ดามล่าง แล้วก็พอกข้างเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ พอกข้างให้แล้วนะครับ แล้วก็มี พอกข้างด้านนี้ นี่นะครับ พอกข้างหมดเลยนะครับ ดามล่างอย่างนี้นะครับ คันนี้ไม่ได้ใช้สตาร์ทมือนะครับ เราทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ รูอยู่ที่เจ็ดสิบหกมิลนะครับ เบานี้นะครับลูกค้าจะตีปอก เจ็ดสิบห้าก็ได้นะครับ อันนี้แคร้งร้อยยี่สิบห้า ส่วนแคร้งโซนิก รูอยู่ที่เจ็ดสิบหกมิล ดำเหมือนกันนะครับด้านบน ด้านล่างทำไดสตาร์ทนี่นะครับ เจาะรูไดนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ นี่ อันนี้คือแคร้งโซนิกนะครับ นี่ครับพอข้าง เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รูเจ็ดสิบหกมิล นี่นะครับ อันนี้งานดามแคร้งนะครับทั้ง ร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ โซนิกนะครับ